ถ้าจะบอกว่านอกจากแหล่งท่องเที่ยวของเมืองไทยที่ก้าวขึ้นติดอันดับโลกแล้ว ประเทศไทยยังมีสตรีทฟู้ดและอาหารไทยเป็นอาวุธลับเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว โปรเจกต์มาเมืองไทยกินตามรอยมิชลินไกด์ฉบับกรุงเทพมหานครจึงไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันกันอีกแล้ว ถ้าเราจะบอกต่อๆกันว่าวันนี้มาทานผัดไทยที่ได้ดีกรีระดับสองดาวจากมิชลิน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คาดการณ์ว่าธุรกิจท่องเที่ยวของไทยจะยังคงเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง โดยมองว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ ประเทศไทยจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้ามากว่า สามสิบห้า ล้านคน และสร้างรายได้กว่า แปด ล้านล้านบาท ผลสำรวจอาหารไทยที่ชาวต่างชาติปักหมุดว่าจะไม่พลาด สิบ รายการอาหารโปรด อย่างปอเปี๊ยะทอด ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ส้มตำ หมูสเต๊ะ พะแนง ต้มยำไก่ ต้มยำกุ้ง ต้มข่าไก่ แกงเขียวหวานไก่ และผัดไทย การเปิดตัวความร่วมมือระหว่างมิชลินไกด์กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เพื่อจัดทำมิชลินไกด์ไทยแลนด์สำหรับการประเมินร้านอาหารและที่พักในไทยอย่างเป็นทางการแล้ว โครงการนี้เป็นแผนความร่วมมือกัน ห้า ปี คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีงบประมาณสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทเศษ มิชลินไกด์และมิชลินสตาร์คือไกด์บุ๊กเล่มสีแดงที่ใช้ในการบอกเส้นทางของสถานที่ต่างๆ เช่น ที่พักและร้านอาหาร รวมทั้งมีการมอบดาวให้ร้านอาหารแต่ละร้านและเชฟ โดยดาวของมิชลินนั้นจะแบ่งเป็น สาม ความหมายคือ หนึ่ง ดาวสำหรับร้านอาหารที่ดีมาก สอง ดาวสำหรับร้านอาหารที่ดีเลิศ และ สาม ดาวสำหรับร้านอาหารที่มีความเฉพาะตัวไม่เหมือนใคร และเชฟของร้านนั้นๆ จะได้รับการขนานนามไปด้วยว่าเป็นเชฟมิชลินสตาร์หากไกด์บุ๊กเล่มสีแดง คู่มือแนะนำร้านอาหารและที่พักในกรุงเทพตีพิมพ์ในช่วงปลายปีนี้ จะทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่สองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต่อจากสิงคโปร์ และเป็นประเทศที่หกต่อจากญี่ปุ่น จีน เกาหลี สิงคโปร์ และฮ่องกง ที่ได้สิทธิ์เผยแพร่มิชลินไกด์และเป็นประเทศลำดับที่ ยี่สิบเก้า ของโลก อิทธิฤทธิ์กิ่งเล็กประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมองว่าการดึงมิชลินไกด์บุ๊กเข้ามาถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาวที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของประเทศไทยให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในประเทศเพื่อที่จะชิมอาหารที่ได้มิชลินสตาร์
ก็อาจเป็นส่วนหนึ่งอาจเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าเนื่องจากว่าความหลากหลายเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับสิงคโปร์กับบ้านเราแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยในเรื่องของรสชาติอาหารเรามีความหลากหลายมากกว่านะฮะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการลงทุนไป ถึงแม้ว่าเป็นจำนวนเงินที่ มากพอสมควรนะฮะแต่ว่าความคุ้มค่าของสิ่งที่จะได้กลับมาเนี่ยนะครับผมคิดว่า จะมีความคุ้มค่ามากกว่าในการที่จะประชาสัมพันธ์ยกระดับมาตรฐาน ของของร้านอาหารบ้านเราเนี่ยให้มันมีมาตรฐานในระดับสากลเพิ่มมากขึ้นครับ
เช่นเดียวกันกับนายกสมาคมภัตตาคารไทย ธนิวรรณ กุลมงคล ที่มองว่าแม้ประเทศไทยจะมีรางวัลที่ได้จากนักชิมชั้นนำของประเทศ แต่รางวัลเหล่านี้ล้วนเป็นรางวัลเฉพาะภายในประเทศเท่านั้น ยังไม่เป็นที่ยอมรับจากสากลโลก แต่มิชลินไกด์บุ๊กเล่มนี้จะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกเข้ามายังประเทศไทยอย่างแน่นอน
ก็อย่างที่บอกว่ามิชลินเนี่ยเป็นระดับโลกนะคะ ประเทศไทยเนี่ยมีอาหารอร่อยนะคะ แต่มูลค่าอาหารเนี่ยเวลาเราส่งออก เรายกตัวอย่างง่ายๆนะคะ สมมุติว่าปลากระพงตัวหนึ่งเนี่ย ถ้าเราส่งไปขายเนี่ย เราอาจจะได้ราคาปลากระพงเนี่ย หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าปลากระพงตัวนี้ดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทย นักท่องเที่ยวค่าใช้จ่ายในการเดินทางไม่ว่าจะเป็นค่าเครื่องบิน ค่าที่พัก ค่าใช้จ่ายท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสนมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่รัฐบาลเนี่ยใช้มิชลินเนี่ยทำสื่อทั่วโลกให้เรานะคะ โดยเฉพาะเป็นสื่อที่ได้รับการยอมรับแล้วจากคนทั่วโลก
คำถามที่ว่าจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องมีมิชลินไกด์ไทยแลนด์ คำตอบอาจมีหลากหลายมุมมองหลายแง่คิด แต่มิชลินไกด์บุ๊กที่จะคลอดภายในปลายปีนี้ ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าอาหารไทยจะกลายเป็นแม่เหล็กในการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มายังเมืองไทย หรือต้องกลับมาอีกครั้งอย่างแน่นอน